โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Roblox เนาะของนึงในช่วงของเกมรายสัปดาห์ วันนี้เราอยู่ใน map ของ Transformers Prime นะครับ Transformers Prime เนี่ยเป็นซีรีส์แอนิเมชันของ Transformer เนาะซึ่งผมค่อนข้างชอบอภาคนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมกับอูจะมาเล่นเป็นฝ่าย Decepticon แล้วผมก็เลือกแล้วว่าจะเป็น
อะไร
Shockwave เฮ้ยผมเกิดที่ฐาน Decepticon เลยเว้ยเพื่อนเว้ย
เฮ้ยรอเดี๋ยว มาแล้ว
โอ้นี่นี่นี่ผมเองนี่ผมเองนี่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 
เฮ้ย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  มา
โอเค
ผมมีปืนขอ test ปืนก่อน ชึบชึบชึบ
ผมมีปืน อุ้ยสามนัดสวยมาก แล้วก็มีอุ้ยสวย แล้วก็มีต่อย อ๋อใช้ได้ใช้ได้ ทางคันฟอร์มคันฟอร์ม แล้วจะออกไปทางนี้ป่ะ เฮ้ยนั่น Bumblebee ป่ะน่าจะใช่ Bumblebee ใช่เลยมันคือ
ไหน
Bumblebee
มามามาเลยบอมเบอร์บี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบอมเบอร์บีทำไมชื่อเป็นสีน้ำเงินวะ
เออ เดี๋ยว
แล้วมึงมาฐาน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันยิงเราได้มันยิงเราได้เพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มีคนละฝั่งคนละฝั่ง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันมีใครก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยออปติมัสพามออปติมัส
ออติมัสออปติมัสพรามออปติมัสพรามเฮ้ยเอาล้มไปแล้วนี่เสร็จเลยออปติมัสพรามสิ้นสุดแล้วใครเป็นผู้นำของเจ้าออปติมัสพราม
ไอ เดี๋ยวมันฟื้นไป
เออไม่ไหนเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อนี่น่าจะเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบขุดเหมืองอ่ะโอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดได้ด้วยเออขุดในจอน
ดูเครื่องขุด เอเนจอนปะ เอเนจอนปะ
เราอาจจะต้องมาคุ้มกันนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมเจอไอ้นี่ด้วยไอ้มิรามิราหรือแจ๊ดวะ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
เฮ้ยผมโดนลุ่มผมโดนลุ่ม
ผมรู้แล้วว่ามันน่ามันน่าจะให้เราขุดเอเนจอนเว้ยส่วนอีกฝั่งอ่ะก็ปกป้องเอเนจอน
แน่ๆเลยแน่ๆเลยเฮ้ย Bumblebee มาเพียบเลยเพื่อน
ไอ้เฮ้ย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 
เฮ้ยผมเก็บผมเก็บบีหนึ่งตัวเก็บบีหนึ่งตัว
เฮ้ยใครอะไรอ่ะ
เฮ้ยแจ๊ดเฮ้ยเฮ้ยมันบินได้ด้วยใครเนี่ย
เฮ้ยใครใครอ่ะ สตาร์ไฟปะวะ
เอาเจ็ตไฟว่ะเจ็ตไฟไป
เออเจ็ตไฟเจ็ตไฟปะวะ
โอ้ยแรชเชตร้อยหลังแรชเชตร้อยหลัง
เอ็กเอ็กเฮ้ย
ออปติมัสออปติมัสว้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยขับไม่ขับไม่เก่งขับไม่เก่ง โอ้ยเพลงมันเร้าใจมากเลย
เดี๋ยวผมเอาไอ้ซามูไรมาเอาเอาซามูไรมาบ้างดีกว่า
ลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เอาสิ
มาแล้วซามูไรชึบชึบชึบ
เอ๊ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดมันแปลว่าบอทไม่ใช่เหรอวะไอ้ซามูไรเนี่ย
เออเราต้องอยู่ตรงนี้นะให้มันขุดเหมืองอ่ะมันบอกให้ stay on the line อ่ะ
ตรงนี้เหรออ๋อโอเค เฮ้ยเฮ้ยมันฝั่งนู้นจะมีตัวยิงได้ด้วยตัวบิน โอ้ยใครยิงหลังวะ
เราเหลือแค่สามนาทีเองอ่ะ จะขุดได้ไหมเนี่ย
น่าจะไหวแหละเอ้ยออปติมัสออปติมัสพราม
โอ้ยโอ้โหพี่ยังกระแตกเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมีมันมีเครื่องบินมันมีเครื่องบิน โอ้ยโอ้ยออโตบอทเยอะจังเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยออโตบอทเพียบเลย
เออ ไอ้ยมันมีตัวหนึ่งมันมันชื่อฮาร์ดเชลมันเหมือนเป็นยุงอ่ะ
โอ้ยโอ้ย เราลองเปลี่ยนตัวแล้วเอาเป็นอะไรดี พ่อหนุ่มค้อนคนนี้บ้างไหม โอ้โหเปิดมามันยิงใส่เลย โอ้ยโอ้โห มันแรงใช่ปะ มันแรงมากเปิดมาตายเลย แล้วคราวนี้ผมจะเป็น Sentinel Prime เด
เฮ้ยมันเป็นออปโตบอทไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเขา
เฮ้ย
ไม่ใช่ Autobot อย่างแท้จริงเว้ย
แล้วมันไม่ใช่ Decepticon ด้วย โอ้ยเล่นยากว่ะไอ้พวกตัวบินเนี่ย มามาผมนั่งยึดอยู่ เออเฮ้ยช่วยด้วยเออ
ผมใกล้ถึงแล้วผมใกล้ถึงแล้วอึดไว้อึดไว้อึดไว้
อ่ะอายุงโดนตบไปแล้วเดี๋ยวผมว่าต้องเป็นรถยนต์ว่ะ
ใช่ใช่แบบนี้มันเป็นรถยนต์ดีกว่าเพราะว่าโอ้โห ไอตัวนี้มันไข่วะเนี่ยมันยิงแรงมากเลย
หากันว่าใครดี
สวยเสร็จแล้ว ไว้ปืนนี่ของ Sentinel Prime มันโกงมากเลยยิงได้รัวๆเลย แต่ว่าโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยทำไมเหมือนหลอดยึดเราลนลนลนแล้ววะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยออปติมัสพามลอยหลังอ่ะ เฮ้ยออปติมัสปะเนี่ยเฮ้ยออปติมัสมาไงวะเนี่ย
อ่ะหนีดิวะหนีหนี หนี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 
เฮ้ยมันแอบเข้ามาในฐานเลยโหดร้ายมากว้า
เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ น่าจะจบแล้วป่ะ
เออ เราแพ้ปะเนี่ย
โอ้ น่าจะแพ้นะดูจากสกอร์ ผมสลับทีมได้ไหมลองงี้อ่ะได้นี่หว่า
ไม่ได้
เฮ้ยเราต้องควรจะอยู่กันเราควรจะไปเลือกอยู่กับฝ่ายชนะว่ะเพื่อน
ผมเป็นคัก ไหนอะเปลี่ยนทีมแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
มันบอกว่าทีมเต็มแล้วอะ
ผมกดสลับทีมอ่ะ
เอาไอ้เทเฮ้ยเทมเป็นออโต้บอยยังไม่ได้ซื้อติคอนอยู่เลย
เอาละไงยังผมยังผมยังไม่สร้างยังไม่สร้างนะ
เอาได้ได้ อ่ะเราอยู่เราอยู่คนละฝั่งกันก่อนก็ได้ตาเนี่ย
เอาดิผมจะนี่เลยอัลตร้าแมกนัส
ออต้าแม็กนัสใช่ปะ
อันนี้แมปเมืองป่ะ
ใคร ใครมาสู้อัลต้าแม็กนัสได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวนะ
โอ้โหไม่อยากจะบอกอัลตร้าแมกนัสนี่คือกระสอบทราย
อัลต้าแม็กนัสอยู่ไหน
โอ้ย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 ใครยิงใครรับยิงหลังผมเนี่ย ว้าหน่อยแน่
เฮ้ย เฮ้ยอัลต้าแม็กนัสตายแล้วเหรอ
หน่อยแน่ไม่ทันได้ตั้งตัวเอาใหม่
ไม่ไม่กระสอบทรายยิงด้วย
เฮ้ยหน่อยหน่อยแน่ผมมาช่วยแล้วท่านผู้นำท่านผู้นำออโตบอท
ไหนวะผมก็เป็นออปติมัสเอ้ยผมก็เป็นพามเหมือนกันนะ
เอ้ยคุณเฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
เซนติเนลเหรอเซนติเนลพามเหรอเออนี่
ออปติมัสออปติมัสเหรอ ออปติมัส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 เฮ้ยฆ่าออปติมัสได้แล้วแม่งมีสองคน
นี่ เฮ้ยหน่อยแน่ฆ่าผู้นำผมเหรอ
เฮ้ยทำไม เฮ้ยทำไมออปติมัสมันมีสามสี่คนเลยวะ
ออปติมัสพรามหลายเวอร์ชันไงแต่ผมเห็นคุณแล้ว
เฮ้ยผมก็พามเหมือนกันเฮ้ยเราเป็นพามเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ เอ้ยเอ้ยคุณพรามทรยศเพื่อนเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ปีนตึกสิปีนได้ไหม
เอามันปีนตึกได้เหรอเนี่ย
ได้ดิ ก็ออกเอาอาวุธออกอะปีนตึกได้เลย
เออ ว้าระเบิดอ่า อ่ะเสร็จเอ้ยเซนตินอลตัวขาดครึ่ง
อ้าวเหมือนเหมือนนี่เหมือนเลยเหมือนเหมือนเป๊ะๆเลย เฮ้ยผมเจอเฮ้ยผมเจอเมกะทรอนเมกะทรอน เมกาทรอน เฮ้ยหลบล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว ไม่ใช่เอ้ยเอ้ยมันหลบได้มันหลบได้
ไหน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  พามมาช่วยแล้ว
เอ้ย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 โดนโอ้ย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 ว้าโอ้ยโดนลุมโดนเซนติคอนลุม
เอ้ย
ไม่นะอัลต้าแม็กนัส เฮ้ยเอาคนนี้ดีกว่าคลิปจัมเปอร์ชายผู้ถูกตัดบท
เฮ้ยอะไรใครยิงวะน่ะ
มันยิงตรงไหนวะเนี่ยมันไม่เห็นเลยโอ้ยโอ้โหเปิดมาเจอเมกาทรอนอะไรกันนี่
รั่วผมโดนยิงรัวเลย
เฮ้ยใครข้างบนเอาไม่ใช่คนเดียวกัน
เฮ้ยออปติมัสมึงไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเจอเมกาทรอนแล้วเจอท่านเมกาทรอนแล้ว สวย เมกาทรอนตัวขาดครึ่งไปแล้วโอ้ยใครยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย โอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเซนติเนลใช่คุณหรือไม่นี่ฮ่าฮ่าเสร็จผม
เฮ้ยอ่า ไอ้เหี้ยตัวขาดครึ่งวะเนี่ย
เสร็จผมแล้ว ใครยิงตรงไหนวะเนี่ย โอ้ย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 เมกาตอนเมกาตอนยิงนี่ไปซะเมกาตอน เอ้ยเอ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย เฮ้ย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  โอ้ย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  ไม่อยากไม่อยากเป็นตัวบินเท่าไหร่เอาตัวนี้แล้วกัน นี่ ฮาวจะบินที่น่าจะฮาว โอ้ยฮาวช้ามากเลย
ลุกมาแล้วเซนตินอล
จ๋าเอ้ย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 เซนติเนลเซนติเนลนี่เซนติเนลโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายแล้ว
ตายซะตายซะตายซะไอ้เซนติเนลอีกคนนึงอ่าเราจะตาย เฮ้ยผมกลับไปดีเซนติคอนมาดีกว่า ไม่อยากได้สตาร์สตรีมเลยเอาเป็นนี่ น็อกเอาท์ แม่หล่อเชียร์น็อกเอาท์
เฮ้ยผมเล่นตัวนี้ไอตัวไอตัวที่มีขาเยอะๆอะ
นี่นี่นี่ อลักอลักนิดอลักนิดหรืออลักเน่สักอย่างไงแหละเป็นมันมุมนะเฮ้ยเอาใช่พราม
เออ เอออะไรนั่นน่ะ เฮ้ยไอ้
ออปติมัสพราม
มันไปยืนดูเราทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยฝั่งไหนเนี่ยคุณเนี่ย มันยืนนิ่งเชียเรียบร้อย
อ่ะเรียบร้อย
เลื่อนขบวนขบวนอุ้ยไหมขบวนขบวน
มามาผมบินแล้วผมบินแล้ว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 บินโคตรยากเลยว่ะ เฮ้ยบินแต่บินยาก
เอ้ยเอ้ยปีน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  เฮ้ยนั่นบอบบีป่ะเฮ้ยออปติมัสพรามเอาล่วงไปแล้ว ว้า
ป้าเอา เอาอะไรวะ
โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมก็สำหรับแบบนี้ก็สนุกใช้ได้เลยนะเออตัวละครก็ทำมาดีไซน์ดูดี
เดี๋ยว เยอะดี
ดูดีดูดี
เสียดายแค่ว่ามันมันไม่มีออมันไม่มีพวกไดโนบอทด้วย
อ่าผมผมก็อยากเห็น map ที่มี Nanobot เหมือนกันนะนะก็ถ้าชมคนไหนนะครับที่มี map ที่มีตัว Nanobot ให้เล่นนะครับก็ บอกหน่อยนะครับใต้คอมเมนต์สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ